สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาทำเคยปลาค่ะ จะมาเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ครั้งก่อนเคยพาทำไปแล้วนะคะ แต่ว่าไม่สำเร็จนะคะ วันนี้มาทำใหม่ค่ะ ปลาที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ ก็คือปลากระดี ปลากระดีนี้นะคะ เริ่มจะพองหน่อยๆแล้วค่ะ ใช้ได้นะคะ ปลาที่จะทำเคยก็คือปลาที่พอง ส่วนปลาที่สดก็จะนำมาสู่ขั้นตอนเดียวกันค่ะ วิธีการทำเหมือนกันทุกอย่างค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็เอามาแช่น้ำก่อนนะคะ เพราะว่าปลากระดี ถ้าเราไม่แช่น้ำนะคะ จะทำให้ขูดเกล็ดยาก นั่นก็หมายถึงว่าเราจะเอาปลากระดีมาขูดเกล็ด แล้วก็เอาขี้ของเขาออก ที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือขูดเกล็ดเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะล้างน้ำนะคะทำความสะอาดสัก สองสาม รอบ จากนั้นก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำค่ะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนที่สองนะคะ เมื่อพักไว้ให้สะเด็ดน้ำแล้ว เราก็จะเตรียมถุงค่ะ เพื่อที่จะใส่ปลาของเรานั่นเองค่ะ ถุงที่ใช้นะคะจะต้องไม่ขาด ไม่มีรอยรั่ว เมื่อเราใส่ปลาลงไปแล้วให้มัดปากถุงให้แน่นเลยค่ะ จากนั้นก็จะใช้เชือกมัดอีกรอบนึงค่ะ เพื่อที่จะเอาไปแขวนตากแดดตากลม เป็นเวลาอย่างน้อย สองถึงสาม วัน ขึ้นอยู่กับตอนที่เราทำปลาค่ะ ว่าปลานั้นพองแค่ไหน โดยมากถ้าเป็นปลาที่พองแล้วก็ประมาณ สอง วันสำหรับปลากระดีนะคะ จากนั้นเราก็จะเอาไปตำค่ะ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะคะ ก็มีเกลือ ครก แล้วนี่ก็คือตอกหมากค่ะ ไปเก็บที่กำลังหล่นมาจากต้นเลยนะคะ แล้วก็มาล้างทำความสะอาด ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนการตำแล้วค่ะ น้ำที่อยู่ในถุงนะคะ เราสามารถใส่ลงไปได้ เกลือที่ใช้นะคะ จะเป็นเกลือเม็ดใหญ่ เราใช้วิธีกะประมาณเอาค่ะ ไม่ให้เค็มจนเกินไปนะคะ เวลาเอาไปแกง เราค่อยปรุงเพิ่มได้ ปลาที่หมักได้ที่แล้วนะคะ จะตำง่าย เราจะตำให้แหลกเลยนะคะ ไม่เห็นชิ้นเนื้อเลย ถ้าถามว่ามีกลิ่นเหม็นไหมทุกคน บอกได้เลยนะคะว่าไม่เหม็นค่ะ มีกลิ่นหอม ก็คือเคยปลาที่ได้ที่แล้วค่ะ ต้องระวังเรื่องแมงวันมากๆเลยค่ะ เราจะเอาไปใส่ตอกหมากเพื่อที่จะตากแดดค่ะ แต่ถ้าไม่มีแดดช่วงนี้นะคะ อาจจะเป็นเพราะฝนตกหลายวันติดต่อกัน สามารถที่จะใส่กล่องเข้าตู้เย็นได้เลยค่ะ เวลาที่มีแดดเมื่อไหร่ค่อยเอามาตาก แต่ที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือเกลือนะคะ ที่เราใส่ลงไป ถ้าสังเกตว่าเคยปลาของเรามีกลิ่นเหม็น สามารถเพิ่มเกลือได้ค่ะ ถ้าเคยปลาไม่ถึงเกลือกลิ่นก็จะเหม็นเหมือนกันค่ะ เราจะเอามาเกลี่ยใน เราจะเอามาเกลี่ยในตอกหมากแบบนี้ค่ะให้ทั่ว นั้นเราก็จะโรยเกลือ หน้าซะหน่อยค่ะ เดี๋ยวเกลือเจอแดดก็จะละลายเองค่ะ จากนั้นเราก็จะต้องหาอุปกรณ์ปิดให้มิดชิดค่ะ กันแมงวัน ถ้าแดดดีๆนะคะ ประมาณสามวันก็ใช้ได้แล้ว ระหว่างวันนะคะ ให้เพื่อนๆใช้ทัพพี พลิกกลับด้านตะล่อมตะล่อมเขาค่ะ ให้เข้ากัน นี่ก็เข้าวันที่สองแล้วค่ะ ที่เห็นเป็นเม็ดเกลือนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ทัพพีพลิกตะล่อมเขาอีกตามเคยค่ะ แล้วเดี๋ยวเกลือก็จะละลายหายไปเองค่ะ สำหรับตอนกลางคืนนะคะ ต้องเก็บเข้าร่มหน่อยก็ดีนะคะ เพราะว่าไม่งั้นอาจจะเจอน้ำค้าง พอเช้าแล้วค่อยเอามาตากแดดใหม่ค่ะ ตอนนี้เคยปลาของเราก็เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ นี่ก็คือเคยปลานะคะ เก็บตอนบ่ายค่ะ วันที่สาม อันนี้เราเก็บวันที่สามช่วงบ่ายนะคะ เคยปลาก็จะเหนียวๆประมาณนี้ละค่ะ แต่ถ้าเราเก็บตั้งแต่เช้า เคยปลาก็จะนิ่มกว่านี้หน่อยค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ ใช้ได้เหมือนกัน สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับการทำเคยปลา ก็คือจะต้องเอาขี้ปลาออกให้หมดค่ะ เวลาแกงจะได้ไม่ขม แล้วก็เรื่องของเกลือค่ะ ให้ถึงเกลือ เท่านั้นเคยปลาของเราก็จะไม่เหม็นค่ะ ทั้งหมดที่พาทำนี่ก็คือวิธีการ ทำตามขั้นตอนแบบโบราณเลยค่ะ แม่สามีนะคะเป็นคนพาทำ ตอนนี้ทุกวันนี้ท่านไม่อยู่แล้วค่ะ แต่เราก็ยังจำได้ทุกขั้นตอนที่ท่านพาทำ แล้วก็อยากจะอนุรักษ์ไว้ให้คนรุ่นหลัง ได้เรียนรู้วิธีการทำเคยปลานี้ต่อไปค่ะ แล้วครั้งก่อนที่เคยพาทำนะคะ ที่ไม่สำเร็จก็เพราะว่าเราไม่ได้ตัดต่อคลิปวิดีโอลงไปค่ะ ครั้งนี้สำเร็จแล้วนะคะ